สวัสดีครับ
ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจะเปิดให้จองและฝากสลากออมทรัพย์ธกส.ชุดเกษตรมั่งคั่ง7แบ่งเป็นเกษตรกรลูกค้าและลูกค้าผู้ฝากสลากออมทรัพย์ธกส.ชุดเกษตรมั่งคั่ง4ที่ครบกำหนดในวันที่ 23 มิถุนายน 2565 เป็นต้นไป สามารถเข้าจองสิทธิ์ได้ในวันที่ 5-9 กันยายนนี้ผ่านระบบจองสลากออมทรัพย์ธกส.บนเว็บไซต์ www.baac.or.th และธกส.ทุกสาขาโดยเกษตรกรลูกค้าจะจำกัดสิทธิ์การจองรายละไม่เกิน 100,000 บาทส่วนลูกค้าผู้ฝากสลากออมทรัพย์ธกส.ชุดเกษตรมั่งคั่ง4ที่ครบกำหนดจะจำกัดสิทธิ์การจองรายละไม่เกินยอดเงินฝากสลากออมทรัพย์เดิมและไม่เกิน 5 ล้านบาท ส่วนประชาชนทั่วไปจะเปิดรับฝากสลากออมทรัพย์ธกส.ชุดเกษตรมั่งคั่ง7ในวันที่ 22 กันยายนนี้ผ่านแอปพลิเคชันธกส. A-Mobile ไม่เกิน 20 ล้านบาทต่อครั้งและไม่เกิน 100 ล้านบาทต่อวันต่อรายและผ่านสาขาของธกส.ไม่เกิน 200 ล้านบาทต่อวันต่อราย
ในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับเราก็มีวงเงินที่จะเปิดรับฝากอีก 22,000 ล้านบาท โดยหลักๆเลยนะครับเพื่อการกระจายการเข้าถึงในการฝากเงินเนี่ยเราแบ่งผู้ฝากเนี่ยนะครับเป็น 3 กลุ่มหลักๆนะครับ กลุ่มแรกก็เป็นกลุ่มเกษตรกรนะครับที่มีอาชีพเกษตรกรที่เป็นลูกค้าธนาคารอยู่เนี่ยเราเปิดการวงเงินไว้ให้ตรงนี้ 5,000 ล้านบาทนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งอีก 13,000 ล้านบาทเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ ผู้ฝากที่มีเงินฝากสลากมั่งคั่ง 4 ที่ครบกำหนดตั้งแต่ต่อเนื่องจากงวดที่แล้วนะครับวันที่ 23 มิถุนายนเป็นต้นมาเนี่ยเราได้การวงเงินไว้ให้นะครับส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยสำหรับประชาชนทั่วไปนะครับก็อดใจรออีกนิดนึงนะครับเราจะเปิดให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยฝากเพิ่มในวันที่ 22 นะครับกันยายนวงเงินอีก 4,000 ล้านบาทแต่หากใน 2 กลุ่มแรกที่ผมกล่าวถึงเมื่อสักครู่นะครับมีวงเงินเหลือก็จะนำมารวมให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยฝากร่วมกับอีก 4,000 ล้านบาทด้วยในวันที่ 22 กันยายนครับต้นเงินก็ไม่หายนะครับเพราะว่าพอครบ 36 งวดเนี่ยต้นเงินที่ท่านฝากไว้ก็ยังได้คืนเต็มจำนวนพร้อมทั้งดอกเบี้ยแล้วก็ยังได้มีโอกาสนะครับในการที่จะส่งต่อนะครับคุณภาพชีวิตที่ดีไปให้กับเกษตรกรพี่น้องเราที่เป็นลูกค้าธกส.ด้วยครับ